สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาก็มานั่งทานข้าวในสวนอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าวันนี้บรรยากาศมืดมนสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนอาจจะตกบ่ายนี้นะคะ วันนี้มานาไม่ได้ทำอาหารเองนะคะ วันนี้แฟนทำมาให้นะคะ เป็นแรปข้างในใส่เขาเรียกว่า grilled Portuguese chicken อ่ะ เออ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ซอส Portuguese ด้วยนะ แล้วก็ผสมกับเมโยนะคะ น่าทานน่าจะอร่อยน่าดูเลยนะคะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาพูดคุยกันค่ะ ค่ะ วันนี้มานาก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับปัญหาการนอนที่ นาร์ซิสซิสต์ มีนะคะ แต่จะต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าวันนี้ไม่มีสคริปต์อีกแล้วนะคะ อยากจะพูดให้ฟังว่ามานาที่บอกว่ายุ่งยุ่งอย่างนั้นอย่างนี้ยุ่งอะไรนักหนานะคะ คือช่วงนี้ถึงแม้ว่ามานาจะมีงานประจำทำแล้ว แต่ก็ยังสมัครงานอื่นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่างานที่ทำอยู่เนี่ยเหมือนเป็นงานชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะ คือถ้าไม่มีอย่างอื่นทำก็ทำไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเจออย่างอื่นที่ดีกว่าก็อยากจะย้ายไปทำอย่างอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องขอขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ที่มานาไม่ได้มีเวลาเขียนสคริปต์นะคะ ก็เลยอาจจะพูดจาวกวนนิดนึงนะ คือเข้าเรื่องนะคะ วันนี้ที่อยากจะมาพูดเรื่องปัญหาการนอนของ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ย ก็เพราะว่ามานาเองเคยเห็น นาร์ซิสซิสต์ หลายคนนอน <laughs> แล้วตอนแรกคิดว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นไง คืออาจจะเป็นปัญหาเฉพาะบุคคลอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้เมื่อเร็วๆนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มานาฟังเป็นบางครั้งนะคะ ไม่ได้ฟังเป็นประจำนะ ซึ่งเขาพูดเรื่องเกี่ยวกับ นาร์ซิสซิสต์ นะคะ ชื่อของเขานะ ชื่อว่า Clarice แล้วก็ช่องของเขาเนี่ยชื่อว่า Exposing the Narcissist เดี๋ยวมานาจะเอาลิงก์ของคลิปอันเนี้ยที่เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของการนอนของ Narcissist เนี่ยนะคะ ใส่เอาไว้ใน description box นะคะ เผื่อคุณผู้ชมอยากจะไปฟังฉบับเต็มนะว่าเขาพูดไว้ว่ายังไง คือมานาเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนเช้าที่แต่งหน้าไปทำงานเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที ก็จะใช้เวลาเนี้ยเหมือนฟังคนนู้นคนนี้พูดเรื่อง Narcissist ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ทำงี้ทุกวันเลยนะ แล้วมีวันหนึ่งก็คือไปฟังเจอของ Clarice นะคะ แล้วก็เลยเหมือนเกิดอารมณ์แบบ อ้อ มันเป็นประเด็นด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือคลิกขึ้นมานะ ก็เลยอยากจะมาแชร์กับคุณผู้ชมนะคะ คือ Clarice เนี่ยเขาอธิบายว่า Narcissist มีปัญหาการนอน แต่ว่าไม่ใช่ Narcissist ทุกคน คือมานาจะหยุดไว้แค่นี้แล้วกันนะ สำหรับสิ่งที่เขาพูด จะต่อที่จะที่จะพูดต่อจากนี้คือเป็นความรู้สึกเป็นความคิดเป็นประสบการณ์ของมานานะคะ ก็คือคล้ายๆกับที่เขาพูดเนี่ย แต่จะเอามาพูดเป็นเวอร์ชันของมานานะ คือ มานาเข้าใจว่า narcissist แบบ overt เนี่ย เขาไม่มีปัญหาการนอน อันนี้คือเห็นมากับตานะ โอเค แล้วที่เป็นอย่างนี้ก็เป็นเพราะว่า narcissist แบบ overt เนี่ยเขา เหมือนมีความมั่นหน้า มีความมั่นใจ มีความแบบตะแบงอะไรอย่างเงี้ย มีความทะนงตน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่ง กับคำพูดวิพากษ์วิจารณ์อะไรเงี้ย หรือปัญหาที่มีกับคนอื่น คือจะไม่เก็บมาคิดมากนะคะ สมมติว่า วันนี้ทะเลาะกับใครมา ไปหาเรื่องใครมา ไปโจมตีใครมาอะไรเงี้ย กลับมาเขาก็ใช้ชีวิตปกติ แล้วก็เข้านอนอย่างสบายใจ คือไม่ได้มีปัญหากวนใจ ไม่ได้เก็บเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้มาคิดมาก ทีนี้ narcissist แบบ covert เนี่ย คือเป็น narcissist ที่คิดเยอะกว่า คิดมากกว่า ไม่ใช่คิดเยอะคิดมากธรรมดา แต่คิดแบบฟุ้งซ่าน คิดแบบ คิดมากคิดมาย คิดแล้วก็กลุ้มใจประมาณนี้ ยิ่งคิดยิ่งกลุ้ม ยิ่งคิดยิ่งเครียด ยิ่งคิดยิ่งโมโหตัวเอง โกรธเกลียดตัวเอง คือเป็นอย่างนี้จริงๆ แล้วก็ ทำให้ด้วยความที่เป็นคนคิดมากแบบเนี้ย เลยทำให้มีปัญหาการนอน คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะคะ สมมติว่าเราซึ่งเป็นคนปกติเนี่ย เกิดวันนี้มีเรื่องเครียดๆมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัวปัญหาที่ทำงาน หรือว่าปัญหาเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรอย่างนี้นะ สมมตินะว่าเรามีปัญหามา แล้วเราก็ยังคิดไม่ตกกับเรื่องเนี้ย ยังยังกลุ้มใจอยู่นะ ทีนี้พอเราไปหลับ เราจะไปนอนใช่ไหม เราก็ปิดไฟนะคะ ลงล้มตัวลงนอนบนเตียง หลับตา พอหลับตาปุ๊บ เท่านี้แหละ สมองนี่คิดกระจายเลยค่ะ ว่าทำไมวันนี้เขาถึงพูดแบบนี้ ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วทำไมฉันถึงไม่พูดอย่างนั้นอย่างนี้กลับไป ทำไมอย่างงู้นนี่ โอ้ยคิดไปสารพัด เนี่ยคือคือการคิดฟุ้งซ่าน นี่คือตอนจะนอน แล้วพอเราคิดฟุ้งซ่าน ทั้งนั้นที่เราหลับตาพยายามจะนอนเนี่ย เราก็นอนไม่หลับ เพราะว่าสมองมันไม่หยุดคิดใช่ไหมคะ Narcissist แบบ covert เป็นแบบนี้เลยนะ คือ เหมือนกับว่าเขา เป็นคนคิดเล็กคิดน้อยคิดมากคิดมายคิดฟุ้งซ่านอย่างที่มานาพูดตอนต้นนะคะ แล้วเลยทำให้เวลาจะไปนอนเนี่ย เขาก็มีความคิดอะไรแบบเนี้ยขึ้นมาเต็มสมองเลยนะ เลยทำให้นอนไม่หลับ เลยทำให้ Narcissist แบบ covert จะต้องหากิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวเองเนี่ย เอาสมองเอาสมาธิไปจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น เป็นการดึงเอาความสนใจออกจากความคิดที่ไม่ดีของตัวเอง ความคิดที่ไม่ดีที่ว่าเนี่ย คือ narcissist แบบ covert อ่ะเขาอย่างที่มานาเคยพูดไว้ในคลิปเรื่องเกี่ยวกับ narcissist แบบ overt และ covert นะคะ ว่า narcissist แบบ covert เนี่ยเขาก็อยากจะเป็นผู้ชนะเหมือน narcissist แบบ overt เนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าเขารู้ตัวว่า เขาไม่ใช่ผู้ชนะ เขาเป็นคนเขาเป็นขี้แพ้ด้วยซ้ำและเป็นขี้แพ้ชวนตีด้วยนะ นั่นแหละ เขาเลยเหมือนมีความรู้สึกละอายใจรู้สึก อึดอัดไม่พอใจโกรธโมโหตัวเองรังเกียจตัวเองเยอะมากกว่า narcissist แบบ overt อย่างที่บอกนะ แล้วพอพอหลับตาจะจะจะพยายามหลับใช่ไหม หลับไม่ได้ เพราะมีความคิดอย่างนี้ขึ้นมา ว่าตัวเองทำไม่ดีแบบนั้นแบบนี้ ตัวเองประพฤติตัวไม่ดีใส่คนนั้นคนนี้ ตัวเองทำตัวน่ารังเกียจอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่มีมารยาทแบบนั้นแบบนี้ ตัวเองไปว่าเขาแรงๆอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนเป็นคำเป็นคำพูดที่ไม่ดี เป็นความคิดที่ไม่ดีที่ทำร้ายตัวเองอะแล้วก็ทำให้ตัวเองอารมณ์เสียเอง นั่นแหละ แล้วด้วยความที่อย่างที่บอกนะคะ ว่าคิดอย่างนี้เยอะๆจะทำให้นอนไม่ได้ เลยต้องไปหากิจกรรมอะไรสักอย่างที่จะดึงเอาสมองเนี่ยไปใช้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ แทนที่จะมานั่งคิดเรื่องแบบนี้ ก็เลยทำให้ผลที่ตามมานะสำหรับ covert narcissist นะคะ ผลที่ตามมาก็คือเขาไปเกิด การเสพติดกิจกรรมบางอย่าง เพราะว่าจะต้องทำสิ่งนั้นนานๆบ่อยๆ เพื่อไม่ให้สมองตัวเองว่างอย่างที่บอกนะ ซึ่งกิจกรรมที่ว่าเนี่ย อย่างเช่นเป็นคนติดดูทีวี อาจจะติดละครติดหนังหรือติดดู Netflix หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ชอบดูทีวี ดูแบบเยอะๆมากๆ แบบว่างเมื่อไหร่ต้องดูประมาณนี้ หรือดู YouTube อะไรเงี้ย ประมาณนี้คือเหมือนคลิกดูคลิปนั้นคลิปนี้ไปเรื่อยๆๆๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะ ติดดูมากๆ หรือว่าเล่นมือถือ อาจจะเป็นเกมในมือถือนี้นะคะ เกมพวกอะไร Candy Crush อะไรประมาณนี้นะ แบบเล่นติดจนติดอะคือว่างเมื่อไหร่ต้องเล่นเกม ว่างเมื่อไหร่ต้องเล่นเกม หรือจะเป็นเล่นเกมวิดีโอเกมแบบเป็นเกมคอมหรือไม่ก็เกมคอนโซลอะไรเงี้ย คือจะต้องเล่น ว่างเมื่อไหร่ต้องเล่นเกม แล้วหรือว่าไปออกแนวดูพวกโซเชียลมีเดียก็คือ scroll down ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น Instagram แบบอะไร ก็คือดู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 เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ ว่างเมื่อไหร่ต้องดูนะ หรือบางคนไปเสพติดโดยใช้สุราเครื่องดื่มมึนเมาเป็นเป็นตัวช่วยช่วยทำให้ง่วงนอน ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยคือ narcissist จะต้องทำสิ่งนี้เป็นประจำเพื่อไม่ให้สมองว่างไม่งั้นฟุ้งซ่านใช่ไหมรวมถึงทำทำไปจนถึงตอนที่เวลาต้องเข้านอนแล้วด้วย ก็ยังทำอยู่เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าถ้าถ้าหยุดทำแล้วแล้วไปนอนเหมือนคนปกติพยายามจะหลับอะจะหลับไม่ได้ เพราะยังคิดมากอยู่ เพราะฉะนั้น narcissist แบบ covert จะต้องทำสิ่งเหล่านี้ต่อเนื่องไปจนดึกจนดื่นจนเลยเวลานอนจนแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่วันรุ่งขึ้นต้องไปโรงเรียนหรือว่าต้องไปมหาลัยหรือว่าต้องไปทำงานนะคะ มีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบตื่นตอนเช้า เขาก็จะต้องทำกิจกรรมที่มานาพูดตะเกียเอาให้แบบเหนื่อยเอาให้ง่วงแบบจัดๆแบบทนไม่ไหวแล้วอะแล้วก็สลบคาสิ่งนั้นไปเลย คือถ้าถ้าเป็นคนที่ชอบนั่งดูทีวี ก็จะแบบดูทีวีจนผล็อยหลับไปเลยหน้าทีวี หรือว่าเป็นคนที่ชอบเล่นมือถือก็จะหลับเผลอหลับไปเลยมือถืออยู่ในมือเลยประมาณนี้นะ คือจะต้องทำกิจกรรมนั้นๆน่ะ เพื่อให้ตัวเองง่วงมากๆเหนื่อยมากว่าจะทนไม่ไหวแล้ว แล้วถึงจะผล็อยหลับไป คือเหมือนหลับไปโดยไม่รู้ตัว อย่างเงี้ยถึงจะหลับได้ ถ้าถ้าไม่ทำอย่างที่บอกนะ ก็คือจะหลับไม่ได้เพราะว่าสมองจะคิดฟุ้งซ่านคิดด่าตัวเองคิดโทษตัวเองคิดโกรธโมโหรังเกียจตัวเองไม่ไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ ส่วนเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยมานาอยากจะพูดนิดนึงนะว่า เผื่อบางคนไม่ทานแอลกอฮอล์ก็ไม่รู้นะ คือดื่มแล้วมันทำให้ง่วง เพราะฉะนั้น narcissist เลย บางคนนะ เสพติดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อว่าดื่มแล้วหนึ่งเลยทำให้ตัวเองผ่อนคลายสองคือพอดื่มไปถึงจุดหนึ่งจะทำให้ง่วง ก็เหมือนช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้น เลยทำให้เหมือนผล็อยหลับไปง่ายๆอะไรเงี้ยนะจะได้ไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านเนี่ย การที่ narcissist แบบ covert เนี่ยเป็นคนที่คิดมากคิดมาคิดฟุ้งซ่านแบบนี้ก็ไปทำให้เกิดการเสพติดกิจกรรมอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าไม่ทำก็คือจะนอนไม่หลับนะ เพราะฉะนั้น ผลที่ตามมาจากการทำสิ่งนี้มากๆอ่ะ จนกว่าจะตัวเองจะผล็อยหลับไปอ่ะก็คือทำให้ตัวเองเนี่ยนอนดึก นะแล้วก็มีผลไปตื่นสาย หรือบางคนอาจจะนอนดึกแต่ว่าไม่ตื่นสาย คือตื่นเช้าได้ปกติ แต่เท่ากับว่านอนไม่พอนอนไปแค่แบบ สามสี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงก็ต้องตื่นไปทำไม่ว่าจะเรื่องเรียนหรือเรื่องงานของตัวเองแล้วนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่มานาก็เห็นมากับตานะ narcissist แบบ overt มานาเห็นมาหนึ่งคน แบบ covert มานาเห็นน่าจะประมาณสามคนอย่างต่ำนะ ไม่ได้นั่งนับดีๆอาจจะเห็นเยอะกว่านี้ แล้วอย่างที่บอกนะตอนแรกมานาก็คิดว่ามันไม่ได้ไม่ได้เป็นประเด็นอะไร แต่พอมาฟังแคลริสพูดเนี่ยเขาก็พูดเหมือนที่มานาเห็นนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์กับคุณผู้ชมนะ เผื่อว่า narcissist ของคุณมีปัญหาเรื่องการนอนเนี่ย ก็ลองลองดูว่าถ้าใช่เขาแบบว่าเป็นประเภท covert เนี่ยก็อาจจะเป็นกรณีที่มานาพูดนะว่าคือสมองฟุ้งซ่านแล้วต้องหาอะไรทำจนดึกดื่นจนเลยเวลานอนนะคะ จนกลายเป็นดูเหมือนคนไม่รับผิดชอบนะ คือแบบไม่รู้จักเข้านอนให้ตรงเวลา มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ อาจจะตื่นสายไม่รับผิดชอบในในเรื่องของวันต่อไป หรือว่าตื่นไปทันแต่ว่า นอนไม่พอนะคะ แล้วก็เลยมาสุขภาพกายสุขภาพจิตเสียอารมณ์หงุดหงิดง่ายอะไรประมาณนี้นะ ก็อยากจะฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ